ฟังดูเป็นนิทานสอนใจมากเลยค่ะ แต่พอมองอีกมุมมันน่าจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่านั้นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เพราะนักประวัติศาสตร์และนักมานุษยวิทยาพบว่า ตำนานนี้อาจมีรากมาจากประสบการณ์จริงของคนในพื้นที่ครับ
จริงเหรอคะ แล้วเขามีหลักฐานอะไรบ้าง
เริ่มจากภูมิประเทศก่อนเลยครับ ลับแลตั้งอยู่กลางหุบเขา มีทางเข้าออกคดเคี้ยว คนสมัยก่อนเดินทางยากมาก บางคนก็หลงป่าจริง เลยเกิดความเชื่อว่ามันคือเมืองที่ซ่อนเร้น
อ๋อ แบบนี้ก็เหมือนโครงของตำนานเลยนี่นา
ใช่ครับ และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ พื้นที่นี้เคยเป็นชุมชนผู้ลี้ภัยของชาวไทยยวนจากล้านนา ที่หนีภัยสงครามมาปักหลักอยู่แถวนี้ พอเป็นชุมชนปิดแบบนั้นก็ยิ่งไม่ไว้ใจคนนอก จนกลายเป็นคติเมืองที่คนนอกเข้าไม่ได้
แล้วกฎห้ามโกหกนี่ก็มีที่มาด้วยเหรอคะ
มีครับ นักวิชาการมองว่ากฎนี้สะท้อนสัญญาประชาคมของคนที่ต้องอยู่ร่วมกันในภาวะเปราะบาง เพราะในชุมชนผู้ลี้ภัย ความรอดขึ้นอยู่กับความไว้วางใจ ถ้าใครพูดโกหก แม้เพียงเล็กน้อย ก็เท่ากับทำลายระบบความเชื่อใจทั้งหมด
อ๋อ งั้นตำนานนี้ก็เป็นเหมือนรหัสวัฒนธรรมที่บอกว่าความซื่อสัตย์คือรากฐานของการอยู่รอดนั่นเอง